ลั่นทนไม่ไหวอีกแล้ว กุ๊บกิ๊บเผยเรื่องราว น้องเป่าเปา น้ำตาซึมแทนแม่เลย หลังจากล่าสุดนั้นก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว น่ารักมากๆ สำหรับน้องเป่าเปา ลูกสาวคนโตของบี้และกุ๊บกิ๊บ เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักและอบอุ่นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดน้องเป่าเปาเริ่มโตขึ้นจนเต็มที่มีกิจกรรมนอนโรงเรียนแล้ว หนึ่งคืนที่ไปนอนที่อื่นเป็นที่แรก แบบไม่ได้อยู่ในสายตา ติดต่อไม่ได้ อีแม่มันทนไม่ไหวอีกแล้ว นอนโรงเรียนหนึ่งคืน ขอให้สนุกนะลูก โตขึ้นอีกนิดและ พี่เปาของม้าป๊า แฮชแท็ก เจ๊เปาบางพี ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับ ทั้งในและนอกวงการบันเทิง ต่างชมความน่ารักของน้อง และชมความเก่งของน้องจำนวนมาก